โหยพี่ซีฟู้ดนี่คือเยอะมาก
ครับผม
หอยใหญ่มาก ที่นี่มาก็ต้องทาน
เช่นเคย
หอยเช่นเคยใช่ไหมเรานอกจากเนื้อแพะก็ยังมีหมูหมกกุ้งหมูหมกกุ้งหมูหมกกุ้ง
ใช่ครับใช่
อ่ะเดี๋ยวเราลองชิมอันนี้ดูเนาะ
ลองดูฮะหอยเชลล์ผมว่ามัน
พี่หอยหาย
ผมว่ามันมาเป็นแบบว่าตายแล้วนะมันว่ายหนีไปไหนแล้ว
มันว่ายหนีใช่ไหมอ๋อเจอหอยแล้วพี่เราลองชิมหอยดู
<laughs> อืม ลองดูฮะ
อ้าวหอยดิ้นได้จริงด้วยพี่หอยดิ้นได้
ใช่ครับนี่คือความสดของเขาฮะความสดของเขา
อ่า
เป็นไงฮะแน่นๆหนึบๆนะ
อืม
ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ
อ๋อ
<laughs> ทานไปรู้เลยว่า
อ๋อ
<laughs>
อันนี้เป็นปลาอะไรอะครับ
ปลาเราใช้ปลาเนื้อปลากระพงฮะ เป็นเนื้อปลากระพงแล้วเนี่ย
อ๋อ ตายแล้ว
ตายแล้วครับผม
เนื้อปลากระพงอ่ะ
นะใช่ เนื้อปลานี่คือเราใช้เนื้อปลาสดของปลากระพงแล้วเรามาหมักด้วย
ดิ้นได้มันจะว่ายเราหนีไหม
เรา
ไม่เนาะโอเค
<laughs> ครับเพราะอารมณ์ที่นี่เขาจะหมักให้เพื่อให้ความนุ่มมันขึ้น มันจะยิ่งนุ่มแล้วก็กลมกล่อมมากขึ้น
อ
อย่างเงี้ยืฮะ
ม
เนื้อปลา
ปลาดีอ่ะ
ครับใช่
นุ่มไม่คาวเลย
ใช่ครับ